เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด 4.3 ข ข้อที่ 3 ในโจทย์ข้อนี้ให้เราหาผลลัพธ์ของตัวในวงเล็บ -8.56 หารด้วย -1.44 แล้วจากนั้นคูณด้วย 0 โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการหารผสมการคูณ ก็คือเป็นหารคูณละคน การบวกลบ คูณ หารระคน เราต้องทราบว่าเราจะคิดคำนวณตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อน ซึ่งในที่นี้เนี่ย ตัวที่อยู่ในวงเล็บของเราน่ะ ก็คือตัวที่นำมาหารกันก็คือ -8.56 หารด้วย -1.44 แต่ข้อนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าจำนวนที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยที่เราไม่ทราบ ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่ามันคือจำนวนอะไร มันจะไปคูณกับจำนวนที่เป็น0ดังนั้นเนี่ย ให้เราย้อนนึกถึงสมบัติการคูณด้วย0สำหรับสมบัติการคูณด้วย0ถ้าเราให้ a เป็นจำนวนใดๆก็ตาม ถ้า a คูณกับ0จะมีค่าเท่ากับ0หรือถ้า0คูณกับ a ก็จะมีค่าเท่ากับ0เช่นกัน ในที่นี้เราก็จะเปรียบตัวในวงเล็บของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่หารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหมือนเป็นตัว a ตัวหนึ่งใดๆก็ตาม ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าตัวในวงเล็บทั้งหมดเนี่ยคูณกับ0น่ะก็จะมีค่าเท่ากับ0ซึ่งมันสอดคล้องกับสมบัติการคูณด้วย0ถ้าข้อนี้เราสังเกตดีๆเราจะไม่ต้องเสียเวลาในการมาคำนวณส่วนที่เป็นตัวหารกันก่อนเลยเราจับมันคูณด้วย0ได้เลยดังนั้นคำตอบของข้อนี้ในตอนสุดท้ายก็คือดังนั้น -8.56 หารด้วย -1.44 แล้วทั้งหมดเนี่ยคูณด้วย0ก็จะมีค่าเท่ากับ0 ย้ำอีกครั้ง ถ้าปกติแล้วมีการบวก ลบ หรือคูณ หรือหารระคนเนี่ย เราจะต้องคิดคำนวณตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีวงเล็บตรงนี้ก็คือลบ 8.56 หารด้วยลบ 1.44 แต่เราจะต้องสังเกตด้วยว่ามันจะไปทำอะไรต่อ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยมันจะไปคูณด้วย0ต่อ แต่เราทราบว่าถ้ามีสมบัติการคูณด้วย0ถ้า a เป็นจำนวนใดๆก็ตาม เมื่อคูณกับ0แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ0หรือถ้า0คูณกับ a ก็จะมีค่าเท่ากับ0เช่นเดียวกัน ดังนั้นจำนวนที่อยู่ในวงเล็บนี้เนี่ยไม่ว่าหารกันแล้วเนี่ย ได้ผลลัพธ์อะไรก็ตามไปคูณกับ0น่ะมันก็จะได้0เสมอ ดังนั้นเนี่ยคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ก็คือ0นั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง